สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โรมาโนอัปเดตอนาคตสตาร์ลิเวอร์พูลทำการข่าวพัวพันกับเรอัลมาดริดฟาบริซิโอโรมาโนนะครับนักข่าวคนดังชาวอิตาลีรายงานมาว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีเมืองอังกฤษนะฮะได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดจริงแต่ไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดกูรูเลือดมักกะโรนีกล่าวว่ายังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนาคตของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในเวลานี้ผมเคยรายงานไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคมว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะและยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่ เรอัลมาดริดกำลังติดตามสถานการณ์ของนักเตะดีๆที่มีสัญญาระยะสั้น เทนต์อเล็กซานเดอร์โนก็เป็นหนึ่งในนั้นตลอดช่วงที่ผ่านมาดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีตกเป็นข่าวพัวพันกับมาดริดมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง และจากการที่เจ้าตัวเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวแถมยังไม่มีท่าทีจะต่อสัญญาชุดใหม่กับลิเวอร์พูลออกไปนั้นก็ทำให้ราชันชุดขาว รอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอเล็กซานเดอร์โนครับเป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบหก ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลรวมทุกรายการมากกว่า สามร้อย เกมพร้อมกับประสบความสำเร็จมากมายนะฮะ พ่อแม็กอลิสเตอร์คอนเฟิร์มลูกชายยังแฮปปี้ดีกับหงแดงปัดข่าวลือย้ายซุปราชัน แล้วมีข่าวมาว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลอาจจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดล่าสุดคุณพ่อของนักเตะได้ออกมาเคลียร์ชัดแล้วว่าลูกชายของตนยังแฮปปี้ดีกับหงแดงหลังจบศึกโคปาอเมริกา แม็กอลิสเตอร์เพิ่งย้ายจากไบรตันไปอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์และก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลแรกกับลิเวอร์พูลแม้จะต้องเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดก็ตาม ผลงานยิง เจ็ด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ในฤดูกาลที่แล้วจาก สี่สิบหก เกมบวกกับแชมป์ลีกคัพทำให้แม็กอลิสเตอร์ตกเป็นข่าวกับราชันขาวเรอัลมาดริดแต่คุณพ่อคาร์ลอสของนักเตะก็มายืนยันว่าลูกชายจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้จะไม่ได้ปฏิเสธโอกาสย้ายไปเบอร์นาเบวในอนาคตก็ตาม ตอนนี้อเล็กซิสแฮปปี้มากที่ลิเวอร์พูลและนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดพ่อของแม็กอลิสเตอร์บอกกับเว็บไซต์อียิปต์ เอ็ม เอส อาร์ ไม่มีการพูดคุยอะไรกันทั้งนั้นกับเรอัลมาดริดและอเล็กซิสจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้า ถ้ามีข้อเสนอเข้ามาในอนาคตเราจะคุยกับลิเวอร์พูลก่อน ก่อนหน้านี้แม็กอลิสเตอร์ก็เคยบอกเองว่าแฮปปี้ดีกับลิเวอร์พูลและมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดออกมา ผมไม่สนใจข่าวลือนั้นหรอกผมแฮปปี้ดีมากกับลิเวอร์พูลเจ้าตัวเคยบอกเอาไว้เมื่อเดือนพฤษภาคม ว่าผมมีฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าดีเลยในระดับส่วนตัวถึงแม้ทีมจะไม่ประสบความสำเร็จมากก็เถอะตามเป้านะฮะ เดือนที่แล้วแม็กอลิสเตอร์ก็ยังบอกกับ ที วาย ที Sport สื่อของอาร์เจนตินาอีกว่าทุกอย่างโอเคหมดที่นี่ไม่มีใครเรื่องเยอะทุกคนคอยช่วยเหลือกัน ในสนามทุกอย่างมันก็แตกต่างเพราะข้างนอกอาจจะดูดีแต่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองในสนามผมต้องเล่นในหลากหลายตำแหน่งและผมก็สนุกกับมันมากผมดีใจที่ได้อยู่กับสโมสรใหญ่ๆอย่างลิเวอร์พูล แม็กลิสเตอร์นะครับเพิ่งช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาไปหมาดๆตอนนี้เจ้าตัวได้พักถึงสามสัปดาห์ก่อนที่จะกลับมาร่วมทีมซ้อมปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลต้นเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ ยูเวนตุสได้แถลงการอำลาอาเดรียนอาบิโอนหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล ยูเวนตุสได้ออกมาแถลงการยืนยันว่าอาเดรียนราบิโอตกองกลางชาวฝรั่งเศสจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนหลังจากมีข่าวลือว่าเขาอาจจะย้ายไปลิเวอร์พูลซึ่งเป็นไปได้ยากมาก ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าราบิโอนกำลังจะพูดคุยกับหลายสโมสรที่สนใจในตัวเขาเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและนาโปลี ยูเวนตุสโพสต์ข้อความบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่าเส้นทางของยูเวนตุสและอาเดรียนราบิโอนได้แยกทางกันแล้วการผจญภัยในสีเสื้อขาวดำของกองกลางฝรั่งเศสรายนี้สิ้นสุดลงแล้วจากห้าฤดูกาลกับสโมสร ราบิโอนเข้าร่วมทีมเบียงโคสเรนีตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า และคว้าแชมป์สกูเดโตโกปาอิตาเลียอย่างละสองสมัยและซูเปอร์โกปาอิตาเลียหนึ่งสมัยเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถและทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเพื่อนร่วมทีมเสมอ ราบิโอนมีส่วนสำคัญในการเล่นเกมรับและในช่วงสองฤดูกาลหลังสุดเขายังมีส่วนร่วมในการทำประตูที่มากขึ้นโดยยิงได้ สิบหก ประตูและ เก้า แอสซิสต์รวมทุกรายการในสองฤดูกาลหลังสุด ราบิโอนลงเล่นกับยูเวนตุสไปทั้งหมด สองร้อยสิบสอง นัดทำให้เขากลายเป็นนักเตะฝรั่งเศสคนที่สามที่ลงเล่นกับยูเวนตุสมากที่สุดเทียบเท่ากับไซเดดีนซีดานและเป็นรองเพียงแค่ดาวิดเตรเชเก้ที่ลงเล่น สามร้อยยี่สิบ นัดและมิเชลพาตินีที่ลงเล่น สองร้อยยี่สิบสี่ เกม ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะอาเดรียนและขอให้คุณโชคดีในอนาคตแถลงการจากยูเวนตุส ลิเวอร์พูลใจเย็นๆรอจังหวะการซื้อขายนักเตะที่ดีในปีนี้ หลังจากที่ความวุ่นวายในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วตอนนี้แอนฟิลด์ก็เงียบมากเมื่อปีที่แล้วช่วงนี้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลไปแล้วแฟนๆแฮปปี้สุดๆแถมยังมีอีกสองคนรอเซ็น แต่ปกติเจ้าของทีมลิเวอร์พูลก็ไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้หรอกแฟนๆก็ชินแล้วที่จะได้เห็นนักเตะใหม่แค่สองคนหนึ่งคนหรือบางทีก็ไม่มีเลยในช่วงปิดฤดูกาล แต่ปีนี้ก็คงเหมือนเดิมนะฮะหงแดงอาจจะเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อครั้งใหญ่ โมเมดคูดุสทำให้จอห์นไฮนิก้าพูดถึง ก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดมีข่าวว่าลิเวอร์พูลอยากจะได้กองหน้าคนใหม่แม้ว่าอาร์เนอร์สล็อตจะมีตัวเลือกเยอะแล้วแต่ดูเหมือนหงแดงอยากจะได้เพิ่มอีกคนคนที่เป็นไปได้ก็คือโมฮัมเหม็ดคูดุสกองหน้าของเวสต์แฮมยูไนเต็ด คูดุสฟอร์มดีมากในฤดูกาลแรกที่ลอนดอนจนมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล โดยค่าสัญญาของคูดุสอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์แพงเอาเรื่องสำหรับหงแดงแต่เขาก็เป็นกองหน้าที่ถนัดเท้าซ้ายที่หาได้ยากและอาจเก่งระดับโลกหากมีคนบอกว่าเขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตก็อาจจะคุ้มค่าก็ได้นะ ไรอันบาเบลอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเชื่อว่าโคดี้กัปโปจะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมภายใต้การกุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตโค้ชคนใหม่ชาวฮอลแลนด์ นักเตะลิเวอร์พูลกำลังปรับตัวเข้ากับการทำงานของอาร์เนอร์สล็อตในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่เขาเข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปซึ่งคุมทีมมานานถึงเกือบ เก้า ปีเต็ม สล็อตประทับใจในตัวของเชฟฟันเดนเบิร์กและนักเตะคนอื่นอีกหลายคนนะครับ ในขณะที่รอคอยการแข่งขันนัดแรกของสล็อต หลังจากสมาชิกของทีมลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ยังไม่ได้พบกันกับสล็อตเลยด้วยซ้ำ สล็อตและทีมโค้ชของเขาเริ่มมีความคิดที่ว่ามีใครบ้างที่พวกเขาจะสามารถไว้วางใจได้ในกันนี้ขณะที่เชฟฟานเดนเบิร์กทำงานได้ดี ก็มีการตัดสินใจที่เกี่ยวกับผู้เล่นตัวสำรองคนอื่นๆด้วยเช่นริดวิลเลียม ไม่ได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ขณะที่สล็อตและทีมงานของเขาก็กำลังตัดสินใจในสิ่งที่พวกเขาเห็นพวกเขาก็รู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดยังมาไม่ถึง โดมินิก โซบอสไลและแอนดี้โรเบร์ตสันกลับมาเมื่อวันอังคารซึ่งนั่นหมายความว่าสล็อตมีผู้เล่นตัวจริงมากที่สุดแค่สี่คนในกลุ่มของเขา เขาจะตั้งตารอคอยให้คนอื่นกลับมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโคดี้กัปโปกัปโปไม่ใช่นักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลที่จะกลับมาแต่เขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สล็อตบอกว่าเขาชอบสิ่งที่กัปโปเล่นในศึกยูโรครั้งนี้และตั้งตารอคอยที่จะได้ร่วมงานกับกัปโปเพื่อนร่วมชาติของเขา บาเบลอดีตปีกของลิเวอร์พูลกล่าวว่าการที่เขากับสล็อตมีสัญชาติเดียวกันนั่นจะเป็นแรงกระตุ้นที่ให้กัปโปต้องการเพื่อให้มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับกัปโปภายใต้การบริหารใหม่และบางทีมันอาจจะเป็นข้อได้เปรียบที่โค้ชคนใหม่เป็นชาวดัตช์ บาเบลกล่าวแต่ผมคิดว่าทุกคนสามารถรับรู้ถึงความสามารถของโคดี้กัปโปได้เป็นอย่างดีเขายังเด็กมาก ผมเชื่อว่าตอนนี้หลังจากเวลานี้ผมแน่ใจได้ว่าเขาจะเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาถูกขอให้ทำคืออะไร และผมก็แน่ใจว่าตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวทางด้านจิตใจสำหรับฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในช่วงวันหยุดของเขาบาเบลเสริมว่าผมแน่ใจว่าเขาจะต้องการที่จะมีความสำคัญมากขึ้นและผมก็แน่ใจว่าเขาจะมีอะไร ให้ได้ชมมากกว่านี้ กัปโปมีฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมที่ลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วโดยเขายิงไปถึง สิบหก ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จาก ห้าสิบสาม เกม อย่างไรก็ตามกัปโปไม่สามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้อย่างต่อเนื่องในยุคของเจอร์เก้นคล็อปต้องยอมรับว่าเขาทำผิดพลาดกับโคดี้กัปโปอย่างมากสำหรับเจอร์เก้นคล็อปในการพยายามให้กัปโปเล่นในตำแหน่งต่างๆสำหรับทีมชาติฮอลแลนด์กัปโปมีประสิทธิภาพจากฝั่งซ้ายของแนวรุกสล็อตยังไม่ได้ยืนยันว่ากัปโปจะได้บทบาทเดียวกันที่แอนฟิลด์หรือไม่หลายอย่างอาจขึ้นอยู่กับความประทับใจครั้งแรกเมื่อกัปโปกลับมาที่เมอร์ซีไซส์ไม่ว่าเขาจะเล่นที่ไหนความคาดหวังก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ที่จะมาถึงจาก กัปโป ช่วงปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลภายใต้โค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตมีทั้งเรื่องน่าให้ลุ้นและเรื่องปวดหัววันนี้เรามาดูสถานการณ์ของทีมกันหน่อยซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากฤดูกาลที่แล้ว เริ่มที่เรื่องภาวะผู้นำและมาตรฐานของทีมโค้ชฝึกสภาพร่างกายบอกว่าสำคัญมากที่ต้องแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นเป็นตัวอย่างให้เพื่อนร่วมทีมซึ่งคนที่ทำได้ดีที่สุดก็คือโมซาลาห์ที่ฟอร์มเทพในการทดลองและทดสอบการวิ่ง หก นาทีที่สนามเคิร์กบี้แม้จะอายุ สามสิบสอง ปีแล้วแต่ก็ยังฟิตสุดๆนี่แหละคือผู้นำตัวจริง ส่วนอีกเรื่องที่ต้องจัดการก็คือนักเตะหลายคนที่เพิ่งกลับมาจากการแข่งขันทีมชาติทำให้สล็อตมีผู้เล่นตัวจริงไม่ครบ สิบเอ็ด คนในช่วง สอง สัปดาห์แรกของปรีซีซั่นซึ่งก็ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่เจอปัญหานี้ทีมอื่นๆก็เจอเหมือนกันการตัดสินใจว่าจะให้นักเตะที่ไม่ได้ซ้อมช่วงปรีซีซั่นกลับลงสนามตอนไหนและยังไงก็ถือเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะทีมมีเวลาแค่สิบวันก่อนเปิดฤดูกาลเจอกับอิปสวิชทาวน์ เรื่องปวดหัวอีกอย่างก็คือ การทัวร์อเมริกาช่วงปรีซีซั่นนักเตะดังๆหลายคนไม่ได้ไปด้วยเพราะต้องพักผ่อนจากการแข่งขันให้กับทีมชาติทำให้เกิดคำถามว่าการไปทัวร์ปรีซีซั่นโดยไม่มีตัวหลักมันจะได้ประโยชน์อะไร ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจว่าผู้เล่นอย่างดิโก้โจต้าและอาลีซงเบเกอร์ที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติควรจะไปร่วมทีมทัวร์ปรีซีซั่นที่หลังหรือให้พักฟื้นที่เคิร์กบี้ดีกว่าการตัดสินใจเหล่านี้จะส่งผลต่อความพร้อมของทีมก่อนเปิดฤดูกาล นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทีมงานเบื้องหลังโดยมีจอห์นไฮติงกาที่เข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชซึ่งก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันและเวสต์แฮมการแต่งตั้ง คนอื่นๆเข้ามาอีกแสดงเห็นว่าทีมจริงจังกับการสร้างทีมโค้ชที่แข็งแกร่ง สรุปก็คือช่วงปรีซีซั่นแรกของอาร์เนอร์สล็อตกับลิเวอร์พูลไม่ง่ายเลยนะฮะ ทั้งต้องรับมือกับนักเตะที่กลับมาจัดการกับความคาดหวังและใส่ปรัชญาการเล่นของตัวเองเข้าไปภายในทีมแม้ว่าตอนนี้ทีมจะยังไม่พร้อมเต็มที่แต่การให้ความสำคัญกับการพัฒนาดาวรุ่งและรักษาความฟิตของนักเตะนั่นก็แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ระยะยาวของสล็อต รวมๆแล้วนะครับฤดูกาลใหม่ของลิเวอร์พูลน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะมีทั้งนักเตะเก๋าๆและดาวรุ่งฝีเท้าดีแถมยังมีทีมโค้ชที่ปรับใหม่หมดแม้ว่าช่วงปรีซีซั่นจะยากลำบากแต่ก็เป็นช่วงเวลาสำคัญในการวางรากฐานสำหรับยุคใหม่ของลิเวอร์พูล ตำนานลิเวอร์พูลยืนยันอีกเสียงนะครับอังกฤษไม่ควรใช้โค้ชต่างชาติคุมทีม เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ไม่ควรเลือกกุนซือต่างชาติเข้ามาคุมทีมต่อจากแกเรธ เซาธ์เกตที่เพิ่งประกาศอำลาตำแหน่ง เจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวว่าสำหรับผมใช่เลยผมไม่สนับสนุนเรื่องการใช้ผู้จัดการทีมต่างชาติมาทำทีมชาติอังกฤษมันไม่ได้เป็นการต่อต้านชาวต่างชาติสิ่งที่ผู้จัดการทีมและนักเตะต่างชาติทำกับพรีเมียร์ลีกนั้นน่าทึ่งมากโดยเฉพาะพื้นฐานแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ลีกของเรานั้นเป็นอยู่ในปัจจุบันจนทั่วโลกอิจฉา แต่เราไม่ใช่ประเทศเกิดใหม่เราคืออังกฤษและผมก็รู้ดีว่าเราเคยคว้าแชมป์ได้เพียงแค่ถ้วยเดียวแต่ยังมีประเทศอื่นในระดับเดียวกันกับเราอย่างเช่นอิตาลีสเปนหรือเยอรมันพวกเขาไม่มีผู้จัดการทีมต่างชาติแต่ก็ประสบความสำเร็จได้ ผมจึงมองว่าเราเองก็ควรที่จะทำได้โดยไม่ต้องพึ่งผู้จัดการทีมต่างชาติ เราแค่ทำมาแล้วผมมีส่วนร่วมในช่วงเวลาเหล่านั้นภายใต้การคุมทีมของสเวนโกรันอีกสัน และฟาบิโอคาเปโลมันไม่ได้ยอดเยี่ยมเลยและมันก็ไม่ใช่แนวทางที่ดีสำหรับสิ่งที่แกเรตทำสำหรับอังกฤษตกรอบ และมีข่าวพัวพันกับกุนซือหลายรายอาทิเช่นลีคาสลีย์เอ็ดดี้ฮาวเกรแฮมพอตเตอร์เยอร์เกนคล็อปและมาริชิโอโปเปชิโน นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ